ย้ายไปด้วยนี่ฝรั่งเขามาทำอะไรเนี่ย นะ นี่นะฮะก็มีจะมีเข้าใหม่ก็มี นะอันนี้คือชุดเข้าใหม่
เข้าใหม่
เดี๋ยวอันนี้เพิ่งย้ายมาเลยยังไม่เอาเข้าใหม่มาเยอะ
ครับ
เดี๋ยวต่อไปจะมาอีกเป็นชุดเลย
ครับ
นะนี่เห็นบอกว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย
โปรโมชั่น
โปรโมชั่นสำหรับการย้าย
ย้ายร้านใหม่
ที่ทำเลใหม่
ครับ
นะลดกี่เปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ไป60ไม่ใช่
สาม
<laughs> 60หมดเจ๊ง <laughs> นะ
ครับ
30% ทุกคัน
ครับ
นะ
ครับ
งวดที่แล้วลดไปกี่เปอร์เซ็นต์นะลดไปแล้ว
นั้นเป็นเทศกาลช่วงนั้นครับลดไป 40
เทศกาลช่วงวันหยุดใช่ไหมลดไป40ขายไปเยอะเลยนะ หายไปเยอะเลยนะฮะคราวนี้ตอนนี้ลด 30% ต้อนรับร้านใหม่
ต้อนรับร้านใหม่
เนาะนี่นะฮะก็มาดูได้นะฮะคือมา โอ้คราวนี้ฝุ่นไม่ค่อยมีเลยสบายเลยอย่างเงี้ย
สบาย
คราวที่แล้วฝุ่นเยอะนะ
เยอะครับ
คราวที่แล้วตอนที่อยู่โกดังเดิมเนี่ยรถเนี่ยไม่ได้ล้างวันหนึ่งเนี่ยฝุ่นเต็มเลย
เต็ม
2 วันนะวัน2 วันฝุ่นเต็มตอนนี้โอ้โหตอนนี้เอี่ยมเลยดิ ดูดิ นะ คราวที่แล้วนะแบบว่าดูแล้วคนมาดูแล้วก็โอ้ทำไมเก่าใช่ไหม
ได้
นะคราวนี้ใหม่เอี่ยมเลยนะฮะเพราะว่าคราวนี้ไม่มีฝุ่นและฝุ่นน้อยลงคราวที่รถบรรทุกมันเยอะ
น้อยลง
เนาะ นี่นะฮะก็ยังมีอยู่ นะยังมีรถใหม่ไหมวันนี้มีรถใหม่กี่คัน
มีมา เหลือประมาณ7 คันนะ
เดี๋ยวเราวันนี้เราดูรถใหม่ก่อน นะรถใหม่7 คันแล้วยังจริงๆยังมีนะไอ้อะไรนะ5,000ก็มี เนาะยังเหลืออยู่ไหม
ยังเหลืออยู่
คราวที่แล้วที่บอกเอามาแขวน 5,000อ่ะ
ครับ
ก็ยังมีเดี๋ยวเราไปดูกัน
เดี๋ยวต้องไปดูที่โน่น
นะเอาไว้แยกส่วนไว้ที่นู่น
ได้
เนาะก็มีตรงนี้ด้วย
ครับ
แล้วก็ตรงนู้นด้วย นะ สองส่วนนะฮะสองส่วนนะก็คือใครมาดูปุ๊บ
ได้ต้องมี
ใครมาดูปุ๊บอยากดูเพิ่มเนี่ยก็คือให้พี่ทัศน์พาเดินไปดูเลย
ได้
ไปเลือกดูเลย
ครับ
อันนี้คือส่วนหนึ่งนะ
ครับ
สักเท่าไหร่ไม่ถึงครึ่งเนาะ ตรงนู้นอีกเยอะ
ตรงนู้นน้อยกว่าตรงนี้เยอะกว่า
อ๋อตรงนี้เยอะกว่าตรงนู้นก็มีส่วนหนึ่ง
ครับ ส่วน
ส่วนใหญ่คาร์บอนอยู่แถวนี้
คาร์บอนจะลงนี่หมด
ตรงนี้หมด
เป็นพวก10 เกียร์ขึ้นอะไรเงี้ย
10อ๋อ โอ้แย
แยก
กจำนวนเกียร์
จำนวนเกียร์ทางนู้นจะเกียร์น้อยประมาณแค่8-9
ไม่แยกยี่ห้อ
เกียร์เท่านั้น
ไม่แยกยี่ห้อ
ไม่แยกยี่ห้อ
คือแยกประมาณว่าถ้า10เกียร์ up มาฝั่งนี้
ฝั่งนี้
ถ้าใครอยากได้ต่ำกว่า10เกียร์ราคา ประหยัดหน่อยไปฝั่งนู้น
ประหยัดไปฝั่ง
แยกง่ายๆอย่างนี้เลยนะ
ครับ
อ่ะ